นี่คือเรื่องราวของอามาคุสะหนุ่มโชคร้ายที่โดนสาปให้ต้องมาเจอกับปรนัยบังคับเลือก มันคืออีเวนท์ที่จะปรากฏขึ้นมา ให้เขาต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วถ้าหากเขาไม่เลือก เขาจะต้องปวดหัวขั้นรุนแรง และไม่มีท่าทีว่าจะหยุดจนกว่าจะเลือกข้อใดข้อหนึ่ง แถม choice ที่มีให้เลือกก็ดันเป็นอะไรแปลกๆ อย่างเช่นการหยิบหนังสือผู้ใหญ่มาดม หรือจะเลือกกินมันเข้าไป แถมยังต้องมาเจออะไรแบบนี้อยู่ทุกวัน ใครมันจะไปทนไหว แต่แล้ววันหนึ่งก็มี choice ปรากฏขึ้นมาให้เลือก ว่าเขาจะเลือกสาวน้อยสุดน่ารักที่ตกมาจากฟ้า หรือคุณป้าเจ้าของบ้านพัก แน่นอนว่าใครจะไปเลือกคุณป้า ก็ต้องเลือกสาวน้อยอยู่แล้วสิยังไม่หมด จู่ๆพระเจ้าก็โทรมาแล้วบอกว่า เขาจะต้องทำภารกิจที่มอบให้สำเร็จเท่านั้น แล้วห้ามผิดพลาดแม้แต่ภารกิจเดียว ไม่งั้นไม่มีทางถอนคำสาปนี้ได้ และแค่ภารกิจแรกก็เจองานยากแล้ว คือการที่ต้องไปทำให้สาวหน้านิ่งคนนี้ หัวเราะให้ได้ ใครสนใจทิ้งชื่อเรื่องไว้ให้แล้ว